ปืนเลยวะสะพายบนหลัง วีเดสอ่ะ อุ้ยทำไมก็เดือดกันอย่างนั้นล่ะ เอาได้ดิ ตรงนะ ขอเล่นด้วยคนครับ จบกันแล้วมั้งเนี่ย โอเคได้อยู่มั้ง ไม่เราไม่รู้ นี่บอกนี่หาเรื่องกันจังเลย ใส่ไฟเหมือนเดิม มันจะดักบนหัวเราป่ะวะเนี่ย เราแวงดักอีก ไม่ชวนมาเลยครับ ว่างอยู่ครับ ตอนนี้ว่างครับ เดี๋ยวก็ตายนะคือตรงนี้ก็ตายเนี่ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนอยู่ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มีคนเปิดตรงนี้ไปตรงนั้นมีศพคน โอเครู้เรื่องครับ เฮ้ย แล้วมีคนไกลอีกใช่ไหม เฮ้ยชี้หาละเล่นไม่ได้ เยอะเยอะเยอะ ค่อยๆคุยกัน มันไปไหนกันมันนะ เหมือนจะอยู่นอกกำแพงอะ อะไรวะเนี่ย แปลกๆเว้ย สรุปละครจะเล่นไหนดี ตอนนี้ก็มีนะ วิ่งไปเมื่อกี้ ไหนละ ไม่วิ่งชาร์จกันเลยอ่ะ ยังไงดีวะ ไม่เจอ อยากไปนะแต่ว่าข้างหลังมันมีอ่ะระแวงข้างหลังอ่ะ อ้าวเดี๋ยววะ ถ้าจะเล่นต้องเล่นข้างหลังก่อนไปหน่อย ไม่รู้จะอ้อมมันได้หรือเปล่านะข้างหลังเนี่ย อุ้ย มันก็คิดเหมือนกันดิ แหมเขาคิดเดียวกันเลยนะ ไหนวะ หลังกำแพงนี่แหละที่ไหนสักที่ อุ้ย โอ้โห โห เยอะแยะไปหมดแล้วเราอยู่วงล้อมโคตรดี เหมือนเราเป็นศูนย์กลางยังไงอย่างนั้นน่ะ เราคือศูนย์กลางครับ โอ้เจอละ ไม่ดาว เวียนเลย มาเร็วยิงผมเร็วผมอยู่ตรงกลางเนี่ย ไอตัวนั้นก็ล็อกอย่างเลยนะ ฝั่งนี้ก็มีเหรอ ที่หายละควรจะเล่นยังไงวะ น่ะมันตัวไกลนั่นน่ะ ก็เปิดไม่น็อกละ แล้วก็ตัวตรงนี้ไปไหนก็ไม่รู้ ตัวไกลไม่รู้อยู่ไหนโอเคเจอตัวหนึ่งครับ เอาโดดลงอีกไอ เร็ว จะเล่นก็มาเร็ว ไม่มีตัวชาร์จเลยสักตัว คนชาร์จอยู่ไหนฮัลโหล ฝั่งนี้ก็มีแต่ไม่มา ฝั่งนู้นก็ไม่มาไม่มาสักฝั่ง เราอยู่ตรงกลางแล้วเหงานะเนี่ย เหมือนมันไม่กล้ามาอย่างไงอย่างนั้นนะ ฝั่งข้างหลังนี่น่าจะเล่นในทองอยู่มั้งเอ้ยเล่นทางลงไม่ใช่ในทอง ถ้าโดดลงไปอีกละ โอ้ยเอาไงดีอะ ยังไงอะยังไงอะ ยังไงอะ มันถึงเราเนี่ยจะเอายังไงดีอะ ควรจะเล่นยังไงวะ หาอะไรกินแป๊บโอเคครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีเช่นกันครับ ตอนนี้กำลังวุ่นกับการที่ไม่รู้จะบวกกับตี้ไหนดีเนี่ย โอเคฝั่งนู้นก็ยิงฝั่งนี้ก็ยิง สรุปคือผมอยู่บ้านคนเดียว ที่เหลืออยู่ข้างนอกหมด นะไปไหนละ เอ้า มีหนา เราอยู่บ้านคนเดียวหรือนี่ สรุปแล้วเหลือเหลือฝั่งไหนบ้างวะเนี่ยงงไหม เสียงเท้าใกล้ๆนี่คือไม่มีเลย ข้างหลังอ่ะสองตัวแล้วมาตรงนี้ตัวหนึ่ง อีกตัวไม่รู้อยู่ไหนโอเคเจอละ มีเหมือนกัน มารับตีนี่แล้วนะสองตัวเนี่ย โผล่มีครับโผล่มีครับ ไม่โผล่ โอเคโผล่ละ ตรงนี้ก็มี เอ้าคนละตี้กันเหรอ เอ้านึกว่าตี้เดียวกัน <laughs> อะไรวะ ตายไปหนึ่งเอายังไม่ตายเหรอ เอออ่าดาวไปแล้วหนึ่งครับ วันนี้ก็มี <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ขึ้นเขียวไหม คนเขียวไม่ขึ้นอะไรวะวุ่นจัดเลยตอนนี้ ในทองก็ไม่ต้องสนใจเลยแหละมันเล่นตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็มีแล้วอยู่ไหนละ โอ้สมมตินู่นเลยเหรอ น่าจะใช่มั้ง อะไรวะ งงกับตัวเองควรจะเล่นไหนดี เกิดอะไรขึ้นครับหาจุดเล่นครับผมตอนเนี้ย ไม่รู้จะไปทางไหนเดีย ฝั่งนู้นก็มีตรงนี้ก็มี ตรงนี้ไม่รู้มีหรือเปล่าเนี่ยน่าจะไปกันหมดแล้วมั้ง อ่าลงครับ ไว้ลงดิ เออดื้อเรา หมวยมากฝั่งเนี้ย ดูแป๊บ ไม่มีศพ ไม่รู้ศพอยู่ไหน ที่นางงดงสงครามจริง เนี่ยตรงนี้บอกกับฝั่งนู้น เราควรจะช่วยฝั่งไหน ตอนนี้ออกจากวงล้อมละ ยังจะมาอีก อ่ะ ชิบหายแล้วมาจากไหนอีกล่ะทีนี้ ฝั่งนู้นก็มี ไอวีเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นพี่พี่พี่ขอโทษพี่ ชิบหายแล้วมาจากไหนกันเยอะแยะฮัลโหล โอ้ย ฝั่งนู้นก็ยิงฮัลโหลใจเย็นดิคุยกันได้ครับ เราค่อยๆคุยกันได้ไหมชิบหายวิ่งทันไหมเนี่ย คุณลองหลังยิงไหมเนี่ย งงจริงเฮ้ยมาจากไหนเยอะแยะ สรุปผมอยู่คนเดียว สวัสดีครับสวัสดีครับผม ผมดูใหม่ขอบคุณครับผมโกทีวีครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูครับผม ตอนนี้กำลังอ่างงอยู่ว่าจะช่วยฝั่งไหนดีตอนเนี้ย จะไปเอาตี้เนี่ยแต่ตี้หลังมาอีก สรุปเราต้องแคมป์อยู่ตรงบ้านนี้ใช่ไหมเนี่ย เราไม่ต้องไปไหนละแคมป์ตรงนี้เราอะ กางเต็นท์นอนได้เลยแคมป์ ไม่หนา จะไปทางไหนก็ไม่ได้เรามาคนเดียว โอเคบอกแล้วบอกแล้วฝั่งนี้ก็เอา ยังไงครับยังไงครับเฮ้ย ผมเห็นควันอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวนะลองดังได้ปะ ลองดังได้ปะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะสโมคขึ้นเก็บของอยู่ปะน่ะ เวละสิ พยายามเล่นอยู่ตอนเนี้ยเล่นไม่ได้สักที ช่วยตัวเองก่อนครับนั่นแหละ มีแค่ตัวเองให้ช่วยแหละ ไม่มีคนให้ช่วยครับ มันยิงกับตรงไหนอ่ะ ต้องบอกผมที ฝั่งนี้ก็ ไม่ใช่ว่านั่งเก็บของอยู่นะใจเย็นนะ นี่นี่นี่ กล่องศพตรงนั้น แต่ตัวคนไม่เห็น โอ้ยชิบมาแล้ว ฮัลโหลข้างหลังอย่ายิงกันดิ โอ้โหแล้วข้างหลังยิงชิบหาย ไม่น่าเลย โดนข้างหลังปัดล่วง